ล้านนา มันกลายเป็นวัฒนธรรมที่แบบว่ามันอยู่บนหิ้งจนแบบเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เหมาะกับชีวิตประจำวัน ศิลปะวัฒนธรรมล้านนา มันถูกผูกโยงกับอุดมคติสุนทรียศาสตร์ที่มันแบบไกลตัวคุณอะมัน exotic อะ
High culture เป็นวัฒนธรรมสูงส่ง วัฒนธรรมราชสำนัก
และทีวีมีอะไรอย่างอ่ะถ้าถามอาจารย์
พี่อ้ำนางเสลียง
อ่ะโขนเหรอราชสำนักอ๋อ ในทีวีมันก็มีหมดอะ
อาจารย์ดูบนหิ้ง
บางอย่างที่ว่า exotic หรือว่ามัน high culture เขาถ่ายทอดสิ่งดีๆ ไว้ตรงนั้นไอ้เวร
ลักษณ์ที่คุณเห็นว่าผู้หญิงเหนืออ่อนหวานอ่อนช้อยพูดจาไพเราะไม่ใช่เลยครับ มันก็ทุกเหมือนกันก็เหมือนสก๊อยกรุงเทพแหละไม่ต่างกัน
เดือนผู้หญิงเหนือก็เหมือนสก๊อยกรุงเทพ
โอ้โห
คือผม
ว่าเปรียบเทียบอย่างนี้ คือไป
ผู้หญิงเหนือเหมือนสก๊อยกรุงเทพเหรอครับ
แล้วสก๊อยกรุงเทพเป็นยังไงอ่ะ
กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work
ไปว่าอะไรเขาอ่ะ
แล้วสก๊อยกรุงเทพมีเกียรติไหมครับ
มันดีหรือไม่ดี ดีหรือยังไงไปตัดสินเขาได้ยังไง แล้วไปตัดสินผู้หญิงเหนือว่าเหมือนตรงนู้นได้ยังไง
คือมันเริ่มมาจากว่าคนงามๆต้องงามคู่ความเป็นดีต้องรักศักดิ์ศรี
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องฮักศักดิ์ศรีของคุณสตรีไม่ยาไม่ยิง
แล้วก็มาแต่ว่าผู้หญิงเหนือก็เหมือนสก๊อยกรุงเทพอันนี้มันตีกินครับ
โอ้โหได้เรื่อง
ผมรู้เลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโหคือยิ่งมาอยู่ในเชียงใหม่นะว่าจะเป็นต่างชาตินะ
Welcome to Chiang Mai.
Hi, I'm Randy and welcome to Chiang Mai. สบายดีไหมครับ
Today, we're going to talk about the cost of living in Chiang Mai.
Yeah, so we are touching down from Doi Saket, Chiang Mai.
สถาบันการศึกษาที่มันมีเยอะมากมายนะ แล้วความเข้ามาคือการเป็นวาไรตี้จริงๆเนี่ย จะบอกว่าเชียงใหม่คือกรุงเทพเมืองที่สองเนี่ย มันก็บัดใจอะมันบัดใจมัน unique
มันมีเอกลักษณ์ของมัน
แล้ว แล้วสมมติว่าแล้วน้องคนรุ่นใหม่เนี่ย มีแฟนเป็นชาวต่างชาติอ่ะจะตอนยอนตะตอนยอนก็ออก
ตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอนตอนยอนตอนยอน
มันเหมือนต้องปรับตัวมันคือมันเป็นเชียงใหม่สไตล์เลย
มันอย่างเงี้ย
มันเป็นอย่างนี้แต่ถามว่าไม่ยิงเมืองเนี่ยตอนย้อนตะตอนย้อนก่อนก็จะมีความเตรียมตัวมีระเบียบเรียบร้อยความสุภาพเมื่อไปวัดไปวาและสถานที่ราชการ
มีหมดทุกรูปแบบ
อ่ะมาดูจนจบหน่อยว่าเป็นอะไรอ่ะใกล้จบละ
ข้าเจ้าบอกฮู้
โอ้โหไม่ได้หมายความว่าบ่ฮักจริงไหมแม่หญิง
ผู้หญิงก็คือผู้หญิงไงถูกผลิตสร้างมาในวัฒนธรรมในสิ่งที่เรียกว่ารัฐไทยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนี่ยไอภาพลักษณ์ตรงนี้แหละไอความ exotic เหล่านั้นที่สร้างคุณขึ้นมามันจึงเป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมอีกรูปแบบหนึ่งที่คนกรุงเทพหรือคนอื่นๆเนี่ยคาดหวัง
สูงส่ง
จะเจอ
คนกรุงเทพคาดหวัง
คาดหวังมาเจอความตะตอนยอนนี่เหรอ
ตอน <laughs> วันนี้มันยุคนี้มันผู้ชายเมืองกรุงมาประมาปรุงหน่อย
ป้าใจเมืองกรุงมาป้ามาปรุงเนื้อเวียงเจียงใหม่เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวเนอหัวใจมันเป็นจะได้เต้นแทงแต่
จะไปอย่างก็ได้จะไปง่าย
เอา ท้ายคือ
เวลาจะเจอผู้หญิงใส่สิ้นปักดอกไม้ไหวแล้วมันไม่มีไงใช่ไหม
มีเปเลอะมีแถวต่างชาติมาเจ้าชุดแถววัดเจดีย์หลวงวัดพระสิงห์
สวยไหม
โอ้สวย
แล้วไม่ธรรมดานะ ทั้งเครื่องผมสร้อยคออะไรต่างๆ แต่มาคนเดียวเพื่อนไม่ได้ใส่ด้วย อยู่ตรงหน้าประตูท่าแพพอดี น้องแอลีนเป็นชาวฮ่องกงค่ะ บอกว่ามากับคุณแม่ มาเที่ยวไทยเป็นครั้งแรกแล้วพุ่งมาที่เชียงใหม่เลย เพราะอยากจะมาเที่ยวที่นี่
วัวจานขี่ไปดูด้วยฮะเดี๋ยวพาไปดูคุณอ่ะอู้ไปเรื่อย รู้แค่เปลือกเสือกเอามาขยี้ที่เราละลาบมีคำตอบแล้วครับ อนาถ